สวัสดีครับ พบกับช่อง DLine นะครับผม วันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนแปดกันนะครับผม ว่าจะมีสภาพอากาศอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ ครับ วันนี้ก็จะมีสองสภาพอากาศนะครับ มีถุงทรายช่วง สิบสามนาฬิกาสิบห้า ถึง สิบห้านาฬิกาสิบห้า นะครับ และหิมะตกหนักมากช่วง ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบสาม ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบสาม นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับผม มาดูที่เขตจับระดับต่ำถุงทรายกันก่อนเลยนะครับผม โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สภาพอากาศหิมะตกหนักมากกันนะครับผม โปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลยนะครับ เรามาดูที่เขตจับระดับสูงกันเลยครับ สภาพอากาศถุงทรายนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สภาพอากาศหิมะตกหนักมากกันเลยครับ โปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลยนะครับผม ตัวที่น่าจับก็ออกมาแล้วนะครับ นกวายนะครับ อีเวลทันนะครับ ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้บ๊ายบาย